สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ ก่อนที่ปุ๊จะเล่นโยคะนะคะ ปุ๊ขอออกกำลังกายด้วยท่าแพลงก์ก่อนค่ะ ก่อนแพลงก์ก็มีคำคมมาฝากเช่นเคยนะคะ ถ้าเราสำคัญกับใครเราจะสัมผัสได้ถึงการมีตัวตนในชีวิตคนคนนั้น โอเคนะคะ เรามาเริ่มแพลงก์กันเลยค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากๆเลย ยังไม่ทันเริ่มเลย ปุ๊เหงื่อซึมแล้ว เรามาลุยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ยกสะโพกขึ้นค่ะ เกร็งหน้าท้อง ท่าแพลงก์ก็จะทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องเราแข็งแรงด้วยนะคะ ที่สำคัญช่วยเซฟป้องกันอันตรายเกี่ยวกับหลังด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ระบบการเผาผลาญของเราเป็นไปในทางที่ดีขึ้น ยังไงแล้วเพื่อนๆที่อยู่บ้านว่างๆก็ลุกขึ้นมาแพลงก์นะคะ การที่เราจะแพลงให้ได้ระยะเวลานานๆเนี่ย มันก็โหดไม่ใช่เล่นนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกเนี่ย ยากแน่นอน สามสิบวินี่ก็ตัวสั่น ขาสั่น ก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆฝึกไป อย่างน้อยฝึกไปเรื่อยๆได้เซตละหนึ่งนาที แต่ทำหลายๆเซตก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ โอเคนะคะ เราก็พักระหว่างเซตได้ค่ะ ออกกำลังกายท่าต่อไปกับปุ๊เลยนะคะ พร้อมกับคำคมค่ะ หยุดเสียคุณค่าให้กับคนที่ไม่เห็นค่า โอเคนะคะ เราจะเริ่มจากเราอยู่ในท่าแพลงก์ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะจำเท้าออกทางด้านข้างค่ะ ปุ๊จะทำเซตละสิบทีนะคะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคนะคะ เราก็พักได้ค่ะ แต่ทำเซตละสิบทีนี่พักได้ไม่เกินสิบห้าวินะคะ แล้วเราลุยเซตที่สองต่อกันเลยนะคะ เริ่มนะคะ อีกสิบทีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคค่ะ เดี๋ยวเซตที่สามนะคะ ท่านี้ปุ๊ยก็จะทำแค่สามเซต เซตละสิบทีเองค่ะ ยังไงแล้วก็สู้ๆไปด้วยกัน ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยนะคะ เหงื่อซึม เพราะว่าก่อนท่านี้ปุ๊กก็แพ้งไปแล้วสามเซต เลยเลยค่ะ เซตที่สาม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคค่ะ เดี๋ยวปุ๊กก็จะ ฝึกโยคะต่อเลยนะคะ